ถ้าดูแลชอบฝากกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆด้วยนะครับ สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กับผมนะครับกับช่อง Mr. WutX2 นะครับผมกับเกม ArkSurvivalEvolved นะครับผมโหมดออนไลน์นะเซิร์ฟ SakuniThailand อีกเช่นเคยนะครับผม ก็ก่อนจะถึงวัน PVP นะวันศุกร์ก็เราก็ได้เตรียมพร้อมแบบสุดกำลังแล้วนะตอนนี้กำลังหลอมเหล็กมหาศาลนะครับผมนี่ แล้วก็อีกเตาหนึ่งก็ นี่นะครับผมเดี๋ยวเราวันนี้จะไปฟาร์มเพิ่มนะครับผม แป๊บหนึ่งเดี๋ยวพามาดูของก่อนนะครับผม ก็ส่วนป้อมก็ยังไม่เสร็จนะ นี่ได้นิดนึง เป็นน่าจะเป็นป้อมจากเซฟนะครับผม ส่วนบ้านเซฟก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมเดี๋ยวพามาดูแป๊บหนึ่งนะครับผม ก็จะประมาณนี้นะเป็นบ้านเซฟนะครับผมเป็นเซฟล้วนนะนี่ ใครจะมา raid ก็เดี๋ยวเจอกันวันเสาร์นะครับผม แต่ตอนนี้ป้อมปืนยังไม่ได้สักป้อมเลยนะไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะสำหรับ การ PVP นะครับผมแต่น่าจะสนุกมันแน่นอนนะ เมื่อก่อนตรงนี้ก็จะเป็น เตาหลอมเหล็กนะครับผมแต่ น้องเขาย้ายออกไปด้านนอกแล้วนะ ส่วน เครื่องเทคก็จะมีของประมาณนี้นะใครอยากได้ก็ ลองมาเรดบ้านพี่ดูนะครับผม ก็ใช้ไปค่อนข้างจะเยอะมากเลยนะ แล้วก็ในเซฟก็มีของอีกนะ เดี๋ยวพาดูไปหน่อย นี่ก็จะเป็นแบบ พวกทำปืนทั้งหลายนะ ดินปืนนี่ก็อ่าน แล้วก็มีเหล้ามีสีอะไร นิดๆหน่อยๆก็มีแฉลง แล้วก็นี่ก็คือบูปินไม่ใช่ดิปืน แล้วก็ชุดต่างๆนะ โอเคก็จะประมาณนี้นะแล้วก็มีของอีกไหมในตู้ จะมีไข่ แล้วก็เบอร์รี่ดำ แล้วก็ยาฮิวเลือดนะครับผม แล้วก็ kibble ใน safe ตรงนี้ก็มีของอยู่นะ นี่ ชุดหน่วยสวัสด แล้วก็มีป้อมปืนนะที่ยังไม่ตั้ง แล้วก็มี ที่สำหรับ craft เป็นป้อมแสงนะ แล้วก็มีเทค แล้วก็ป้อมธรรมดา ของก็ไม่ค่อยเยอะนะ ตอนนี้ก็จะไปฟาร์มเหล็กเพิ่มนะ เอาแบบ หลายๆลูกไปเลยนะภูเขา ก็ตื่นมาตอนเช้าก็ได้เหล็กประมาณ 2-3 หมื่นก็ โอเคนะ น่าจะเยอะกว่านั้นนะ เพราะนี่ก็ได้ค่อนข้างเยอะอยู่ ตอนนี้ขาดแค่ป้อมนะ บ้านพี่ก็น่าจะ เสร็จสมบูรณ์นะ ส่วนรั้วก็น่าจะทำทีหลัง ต้องทำป้อมปืนก่อนนะครับผม ตอนนี้ก็ น้องเขาก็กำลังเต็มที่นะสำหรับการสร้างบ้านสร้างป้อม แล้วก็คนฟาร์มก็ ฟาร์มกันเต็มที่นะครับผม คนในเผ่าก็มีอยู่ประมาณนี้นะ ไม่ได้เยอะนะครับผม เล่นก็ไม่ได้เยอะนะ ช่วงนี้ก็เรียนด้วยนะครับผม มีอะไรให้ทำหลายอย่างมากนะ โอเค เดี๋ยวรอน้องเข้ามานะ แล้วก็ไปฟาร์มเหล็กกันชิวๆดีกว่านะครับผม Let's go โอเคครับผม ตอนนี้น้องผมก็ได้เข้าเกมมาเป็นที่เรียบร้อยนะ เราก็ มุ่งหน้าไป ฟาร์มเหล็กกันเลยนะครับผม บอกก่อนนะ ปกติอ่ะผมจะเอาหินไปด้วยนะ แต่ตอนนี้ แบบ จะเอาเหล็กแบบล้วนๆเลยนะ แบบเอาเหล็กแบบ เอาเหล็กแบบล้วนๆนะ แบบเหล็กดิบประมาณสัก 7-8 หมื่นอะไรงี้นะครับผม เพราะตอนนี้บ้านเราขาดแคลนเหล็กค่อนข้างมากนะ เพราะเราต้องทำเซฟทำอะไรเยอะแยะมากมายนะ ป้อมปืน ก็เลยต้องใช้เหล็ก ไม่ใช่เหล็กเดียวไอสัตว์เอ้ย ใช้เหล็กนะ พอดึกๆแล้วลิ้นมันจะพันนะทุกคน ต้องขออภัยกันด้วยนะครับผม ก็ตรงนี้ก็ไม่มีใครฟาร์มนะ สำหรับคนที่มาเล่นแองกิโลก็ กดตีอย่างเดียวเลยนะ นี่เหมือนผมทำนะ กดตีรัวๆไปเลย ไม่ว่าจะเป็นหินหรือ ฟินหรือเหล็กก็เอาไปให้หมดนะครับผม แต่วันนี้ผมต้องการเหล็กค่อนข้างเยอะนะครับผม ส่วนพวกฟินอะไรผมจะทิ้งนะ จะเอาเหล็กล้วนอ่ะ ไม่อยากเอาอะไรพวกฟินอ่ะ ที่บ้านเรามี เยอะมากนะ เพราะวันหนึ่งก็ฟาร์มประมาณ 2-3 รอบนะ แต่ก็ไม่เคยพอนะ เมื่อก่อนเป็นเตาหลอมอันหนึ่งนะ ตอนนี้ก็ เปลี่ยนมาเป็น2อันแล้วนะ แล้วก็เอามาอยู่นอกบ้าน เพราะ จะหลอมเร็วกว่านะครับผม อยู่ในบ้านมันเกะกะนะ ตอนนี้ก็รอแค่วัน PVP อย่างเดียวนะ <coughs> อยากรู้เหมือนกันนะว่าเซิร์ฟนี้จะเดือดแค่ไหนนะสำหรับ วันของ PVP นะ แต่ผมว่าน่าจะมันอยู่นะครับผมเพราะ ในกลุ่มนะตอนนี้กำลังเดือดมากนะสำหรับ การ PVP นะก็หลายเผ่าก็มีการเรียกร้องกันเยอะนะแล้วก็มีหลายเผ่าก็ ไม่ต้องการนะเพราะเขาแบบอยากมาเล่นแบบ PVE ไงแบบ เอาชีวิตรอดนะครับผมแต่ก็ถ้าเราแบบไม่มี PVP ใช่ไหมของมันก็จะล้นเซิร์ฟใช่ไหมทุกคนเข้าใจไหมนึกภาพออกปะแบบ มีแต่คนรวย บ้านแบบแต่ละหลังแบบ ทรัพยากรแบบล้นเหลือแบบคนรวยอ่ะ เราก็เซิร์ฟมันก็จะ lag นะครับผมเพราะมันมีทรัพยากรหรือสิ่งก่อสร้างเยอะจนเกินไปนะแอดมินก็เลย มี PVP นะก็เลยแบบ ให้ตีบ้านกันบ้างนะครับผมแล้วก็ ครั้งนี้ก็จะลดธงขาวนะ จะมีคนที่ซื้อธงขาวได้ประมาณ10 เผ่า เท่านั้นนะทั้งหมดมี20 กว่าเผ่านะ ก็ ใครที่เป็นผู้โชคดีที่สามารถซื้อธงขาวได้ก็ถือว่าโชคดีไปนะครับผมแต่ใครซื้อไม่ทันก็ ต้องมาระแวงบ้าน 24 ชั่วโมงนะ ต้องมาป้องกันบ้านแล้วก็เฝ้าระแวงนะ อยู่กันแบบระแวงนะ โอเคตอนนี้บ้านพี่ก็ฝนตกอีกแล้วนะครับผม ลำบากมากนะฝนตกเน็ตก็ช้า ไปไหนก็ลำบากโอ้โห ชีวิตแบบรันทดมากนะครับผมฝนตก โอเคตอนนี้อัพ damage ไปก่อน แล้วก็หินเราจะไม่เอาหินไม่เอา ฟินไม่เอาฟินไม่เอา ไม่เอาอะไรเลยนี่ทิ้งให้หมดนะครับผม เอาอย่างเดียวก็คือเหล็ก นะฮะ เพราะตอนนี้บ้านเราขาดเหล็กค่อนข้างเยอะนะเดี๋ยว น่าจะให้น้องเขาสร้างเตาหลอมเพิ่มอีก1เตานะจะเป็น3เตานะ ก็จะรวดเร็วในการฟาร์มเหล็กของเรานะแล้วก็ใครที่กำลังจะมา raid บ้านพี่ก็จะได้เป็นแบบของฟูฟูไง เดี๋ยวมา raid บ้านพี่แบบเอ้ยของโคตรกากโคตรกากโอ้ไม่ใช่นะครับผมบ้านพี่แบบของฟูอยู่นะ ใครอยากได้ของในบ้านก็ ลองมา raid กันดูนะคนในเผ่าผมก็มีไม่เยอะนะ ก็ ลองมาท้าทายกันได้นะ ประตูบ้านพี่ก็ต้อนรับเสมอนะแต่ ปกติจะเป็นน้ำชาหรือ ขนมนะแต่บ้านพี่ต้อนรับด้วยกระสุนนะ ก็ระวังกันด้วยนะครับผม เผ่าที่อยู่ใกล้กับบ้านพี่นะ มีน้องเขาบอกว่าจะเล่นเผ่าแบบอยู่ใกล้บ้านก่อนนะ ก็พี่ก็ ห้ามไม่ได้นะ ท่านน้องซื้อธงไม่ทันก็เป็นไปตามกฎเกมนะ ก็ PVP แอดมินบอกให้ลดทรัพยากรเราก็ จะเต็มที่นะครับผมกับการ PVP นะ ขอบอกไว้ก่อนนะครับผม อย่ามาดราม่านะว่าแบบเฮ้ยพี่มาตีบ้านผมทำไม โอ้โห ก็ตามกฎเซิร์ฟนะ ก็คือ PVP ก็สามารถตีบ้านกันได้นะ ก็ถ้าแบบไปตีบ้านใครก็ขออภัยกันด้วยนะ ขออภัยกันตรงนี้เลยนะ แต่ไม่รู้จะได้ไปตีบ้านคนอื่น หรือเปล่านะ หรือบ้านเราจะ โดนสอยตั้งแต่เที่ยงคืน อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผม ก็ ต้องรอดูรอติดตามกันต่อไปนะ แล้วก็ ขอคนละ1ไลค์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้เผ่ามาเฟียไทยแลนด์ของพี่นะครับผม อันนี้ก็คือชื่อเผ่าของพี่นะ เอาชื่อดุไว้ก่อนนะครับผม เอาไว้ขู่ไง มาเฟียไง ซื้อแบบสกุนี่ PVP Thailand ไง เราก็จะเป็นมาเฟียไทยแลนด์เลย เท่ไหมทุกคน โอ้โคตรเฟี้ยวกระเจียวเล็ก เฮ้ย ไม่ใช่ละ <laughs> โอเค วันนี้ก็จะมาบ่นนะล่ะ แล้วก็มาฟาร์มเหล็กไปแบบชิวๆนะ เนี่ย ฟาร์มเหล็กแบบนี้ก็สบายนะครับผม คนที่สบายสุดก็คือแองกิโลนะครับผม ก็คือ มึงอะกดโจมตีรัวๆไปเลยนะ มึงเอามือจิ้มแบบค้างไว้เลย แบบถ้าปวดมือขวาใช่ไหม จิ้มมือขวามึงปวด มึงจิ้มมือซ้ายต่อไปเลย ง่ายปะ ไอคนที่ยากก็คือไอคนขี่นกนะ พอน้องๆบอก เอ้ยพี่มาฟาร์มหน่อย กูไม่เคยขี่นกนะ กูขี้เกียจไปคีบนะ ต้องคีบบ้างแล้วก็ทำนู่นทำนี่นะ มันลำบากนะครับผม เราก็เลย เอาไอ้กิโลตลอดนะ เพราะแบบความสะดวกสบายของตัวเองนะ กูเห็นแก่ตัวในน้องๆ <laughs> ไม่ต้องแบบมาคีบอยู่นะครับผม นี่กดค้างมาเลยนะ แล้วก็เราก็ พูดพร่ำพำเพลไปเลย พูดไปเรื่อยนะ นี่ โคตรชิวนะ ฟาร์มมาประมาณหลายภูเขาแล้วนะ พี่ก็ไม่เคยขี่นกนะ ขี่แต่แองกิโลนะ เพราะมันสบายสุดแล้วไง ไม่ต้องทำอะไรเยอะแยะนะ ตีอย่างเดียว กดค้างไปเลย เขาจะพาไปไหนก็เรื่องของเขา พากูไปโยนน้ำกูก็ไป มึงก็แค่กดตีรัวๆนี่มันกดค้างไปเลย ไม่ได้ยากนะ โอเค level up ก็คืออัพไปตามเลเวลนะ แล้วก็ทิ้งของที่ไม่จำเป็น แต่อย่าเผลอไปทิ้งเหล็กนะ ร้องนะร้องนะ 5,000 นะ ทิ้งนึงก็คือ 5,000 เลยนะ บอกก่อน เยอะนะ 5,000 อ่ะ ภูเขานี้ก็น่าจะได้ประมาณกี่หมื่นไม่รู้นะ เดี๋ยวเรามาสรุปกันนะว่าภูเขาไฟกลางได้เหล็กเท่าไหร่นะ แต่จะได้ไม่เท่ากันนะ แล้วแต่แองกิโลใครจะเวลเท่าไหร่ เนี่ยพี่ก็ตีครั้งนึงได้ประมาณ 200 ถึง 300 นะ ตีเข้าไป เอาเหล็กมาให้หมด นี่ประมาณ 200 205 ถึง 300 เกือบ 400 นะ แต่ละก้อนนะ ก็ได้ไม่เหมือนกันเด้อ นี่ เฮ้ย ใครมานอนอยู่ คนหรือเปล่า เอาคน คน คน <laughs> โห ม่วงเอ่อมาเลย ไม่รู้ใครนะ มานอนแผ่หลาอยู่ตรงนี้ โคตรฮาเลย เราก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับผมฟาร์มไปเรื่อยๆ นี่ ง่ายสุดแล้วนะสำหรับคนขี่เอ็งกิโลนะ ตีอย่างเดียว ไม่เหนื่อยด้วยบอกเลย นี่ตรงนี้ภูเขาไฟก็จะหมดแล้วนะ เดี๋ยวขอตรงนี้อีกนิดนึงนะ แล้วก็สรุปยอดให้นะครับผมว่าภูเขาไฟลูกนี้ได้ประมาณเหล็กกี่หมื่นโอเค มาสรุปกัน อันนี้ทิ้งคิตตันก็ไม่เอานะ เอาเหล็กล้วนนะ ประมาณ 25,000 นะครับผมสำหรับเหล็กภูเขาไฟนะ โอเคครับผม ตอนนี้ก็กำลังเดินทางกลับบ้านนะ ก็หลังจากฟาร์มเสร็จนะ ก็ได้มา 70,000 เกือบ 75,000 นะครับผม ก็ค่อนข้างจะเยอะนะ หลอมแล้วก็น่าจะได้ประมาณหลายหมื่นอยู่ ก็ตอนนี้วิศวะเราก็ได้สร้างบ้านอยู่อีกนะ เวลาก็ตีสองแล้วเด้อ แม่งยังไม่นอนอีกนะ แล้วก็เราก็เลี้ยงสัตว์ให้เป็นระเบียบนิดนึง มันอยู่เกะกะนะ ส่วนป้อมปืนก็น่าจะเสร็จพรุ่งนี้นะ เดี๋ยวมารีวิวกันอีกรอบนะ สำหรับป้อมปืนนะครับผม ส่วนตรงนี้ก็เอามาอุดแล้วนะ สำหรับเครื่องอันนี้นะ เทคนะ นี่ก็ ถ้าใครมายิงก็ต้องยิงเซฟอันนี้ก่อนนะ ถึงจะเจาะเข้าไปได้นะ ส่วนตรงนี้ก็ผลิตเหล้าและ เพื่อทำการเวทบ้านนะ ขอดูหน่อย ได้เท่าไหร่แล้ววะ ได้มา4แล้วก็เหล็ก ที่เราได้มาเมื่อกี้ ดูดิ โคตรเยอะ ตื่นมาตอนเช้าก็น่าจะหลอม หมดพอดีเลย เดี๋ยวขี่ม้าไปเที่ยวก่อน ไปเยี่ยมบ้านคนดิ เหมือนจะมีอีกเผ่าหนึ่งนะ ตรงไหนแล้ววะ ด้านนี้ไหม เดี๋ยวจะเอานกไปดีกว่า นกก็ไม่มีนะ ของพี่นะ ไม่เคยจับ มีแต่ของคนอื่นนะ ขี่ไปเรื่อยนะ ของใครแบบจอดทิ้งไว้ ขี่หมดเลย ตัวไหนดีวะ ที่มีความเร็วนิดนึง จำได้ตัวนี้ เอาแล้วตอนนี้มืดด้วยนะ ไม่มีไฟนะ เดี๋ยวมาดูวิศวะเขาสร้างบ้านกันดีกว่า อ๋อ กั้นด้านบนนะ น่าจะด้านบน มันใช้ เซฟเยอะมากนะ สำหรับบ้านหลังนี้นะ ประมาณ100กว่าเซฟ ถึง200นะ หรือไม่ก็เยอะกว่านั้นนะ เหล็กใช้ไปเยอะมากแล้ว ตอนนี้ เนี่ยเลือดก็ 50,000 นะ สำหรับเซฟ ก็ ลองมายิงกันได้นะ แต่อย่าโถมบ้านผมก็แล้วกัน ตอนนี้นกยักษ์ในบ้านก็มี2ตัว ตัวนี้น่าจะเป็นของผมหรือเปล่า ตัวนี้น่าจะเป็นของผม แต่ก็ตัวนู้นน้องซื้อมามั้งตัวนี้ ด้านไหนแล้ววะ เหมือนจะมีบ้านอยู่เผ่านึง ตรงนี้ไง หลายเผ่ามากนะ อยู่ใกล้บ้านพี่ เฮ้ย ไม่เคยมานะตรงนี้ เฮ้ย บ้านเขาก็ ค่อนข้างจะ ใหญ่อยู่นะ บ้านใครไม่รู้ มีสัตว์ค่อนข้างเยอะ มีกิก้าด้วย เลเวล 500 เป็นบ้านเหล็กแล้วนะ แต่อยู่ติดกับบ้านพี่เลยนะ หลายเผ่ามากนะอยู่ใกล้บ้านพี่ เผ่าอะไรไม่รู้ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดฟาร์มของเขานะ โอ้ยบ้านโล่งโล่งมากนะ น้องเขาแท็กแหละไม่รู้จะให้ทำอะไร แต่ตอนนี้เราอัดคลิปอยู่ไม่ว่างนะ อ๋อขึ้นได้มาเที่ยวได้เด้อบ้านนี้ เขาล็อกหมดเลย <laughs> จะขโมยของซะหน่อย ตรงนี้บ้านใครวะ เดี๋ยวมาดูก่อน ไม่น่าจะมีบ้านนะ โอเค ไม่มี เอ้ย บ้านใครเอ่ย หลายเผ่ามากนะ เดี๋ยวมาดูอัปเดตบ้านใกล้ๆแบบบ้านพี่ก่อนนะ แบบเผ่าแบบใกล้เคียงนะ ว่าเขาแบบมีการพัฒนาไปถึงไหนแล้วนะ มีการป้องกันบ้านไปถึงไหนละ บ้านนี้ก็เหมือนเดิมนะ เป็นบ้านเหล็ก เฮ้ย แต่เขาเพิ่มป้อมปืนแล้วนะนี่ แต่จะเป็นป้อมธรรมดานะ แต่มีกระสุนเยอะอยู่ โอเคเว้ย บ้านนี้ก็มีการ กระตือรือร้นนะ สำหรับการป้องกันบ้านแล้วนะ แต่นี่ผมอยากได้ อ่านเทคของทีเร็กบ้านนี้มากนะ <laughs> เขามีธงขาวบ้างปะ <laughs> เขาไม่ได้ธงขาวเขาน่าจะได้งัดกับบ้านผมแน่นอนนะ เราต้องมา แต่บ้านเขาแบบ น่าสงสารนะ เขาแบบน่าจะเน้น PVE นะ เน้นฟาร์ม เพราะเป็นดูดิ เป็นบ้านหินนะ ธรรมดา ไม่ค่อยมีการป้องกันด้วย และหมาเขาเยอะมากดูดิ เอ้ย แล้วทีวิกเขาไปไหน อ๋อ นี่ ส่วนบ้านเราก็ตอนนี้ก็กำลังฟูนะ ของกำลังมา เดี๋ยวกลับไปดู วิศวะก่อน เขาทำอะไรอยู่ เอ้ย ลืมกระตุก โอ้โห กลับบ้านเองก็กลับ ตอนนี้ เดี๋ยวมาดูวิศวะก่อน เฮ้ย จะเสร็จแล้วนี่หว่า หลังคานะ โอ้โห ขยันเกิน นี่กว่าจะเป็นแบบนี้ไม่ได้ง่ายนะทุกคน ลำบากอยู่ ฟาร์ม เยอะอยู่ โอเค เดี๋ยวค่อยมาอัปเดตบ้านเรากันต่อนะคลิปหน้า ก็วันนี้ก็จะเป็นแบบคลิปสั้นๆก่อนนะครับผม ก็ไม่มีอะไรอัปเดตเยอะแยะมากมายนะสำหรับเผ่าพี่ เดี๋ยวเรามาอัปเดตกันพรุ่งนี้ดีกว่า เพราะถ้าป้อมปืนเสร็จก็น่าจะมีการอัปเดตเยอะเลยทีเดียว แล้วก็พร้อมแบบรับมือการ PVP นะ ต้องไปทำอาวุธทำอะไรอีกเยอะ โอเค สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณมากนะครับผมที่เข้ามารับชมกัน ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กด Subscribe กันด้วยนะครับผม แล้วใครก็อยากเข้ามาเล่นในเซิร์ฟก็ลองไปเสิร์ฟไปสอบเข้าเซิร์ฟกันดูนะครับผม เจอกันคลิปหน้า บาย